สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมเดินออกมาจากชั้นจำหน่ายตั๋ว ของสถานีวงแหวนรามอินทรา รถไฟฟ้าสายสีชมพู ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ ในช่องทางเข้าออกที่ 1 คลิปนี้ก็อยากจะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาเดินดูทางเดินลอยฟ้าที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ และได้ทดลองเปิดใช้แล้ว ก็เป็นทางเดินลอยฟ้าเชื่อมระหว่างห้างแฟชั่นไอแลนด์กับสถานีวงแหวนรามอินทราของรถไฟฟ้าสายสีชมพู โดยทางเดินลอยฟ้านี้ก็มีทางเลื่อนเพื่ออำนวยความสะดวกอีกด้วย เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูนะครับ ด้านหน้าก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ รักษาความปลอดภัยนะ ก็มีทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะครับ เดินเข้ามาผมก็เห็นนะครับ ก็แบ่งพื้นที่ด้านขวาก็สำหรับ เดินได้นะครับ แล้วก็รถวีลแชร์ผ่านได้ ส่วนทางซ้ายก็จะมีทางเลื่อนนะครับ ไปและกลับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่ทางเลื่อนแล้วนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นกระจกใสนะครับ มองเห็นวิวด้านล่าง ทางเลื่อนไปและกลับนะครับ ก็จะอยู่คู่กันเลยนะ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ ได้ก่อสร้างทางเดินลอยฟ้า ที่เราเรียกกันว่า Skywalk เพื่อเชื่อมต่อโดยตรงกับสถานีวงแหวนรามอินทรา ของรถไฟฟ้าสายสีชมพู เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ สำหรับทางเดินลอยฟ้านี้นะครับ ก็มีความยาวประมาณ 70 เมตร เชื่อมต่อ กับช่องทางเข้าออกที่ 1 ของสถานีวงแหวนรามอินทรา รถไฟฟ้าสายสีชมพูเข้าไปยัง ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ในชั้นที่ 2 ก็ได้เปิดใช้งานนะครับ เมื่อช่วงต้นปี 2569 ที่ผ่านมา ซึ่ง ทางเดินลอยฟ้านี้ก็จะเปิดทุกวัน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา ก็เดินมานะครับจนถึงทางเข้าของศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ก็จะไปตรงกับชั้นที่ 2 พอดีเลยนะครับ จากทางเลื่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองมาเดินในฝั่งที่ เป็นรถวีลแชร์นะครับ ที่สามารถขึ้นมาได้นะ เพราะว่าที่นี่นะครับมี ลิฟต์โดยสารให้บริการ ก็สามารถนำรถวีลแชร์ขึ้นมาได้ ก็เป็นทางเลื่อนนะครับ ทั้งไปและกลับนะ เดี๋ยวผมมาเดินในฝั่งที่เป็นคอนกรีตธรรมดานะครับ ทางเดินตรงนี้นะครับ ก็เดินได้นะ แล้วก็รถเข็นวีลแชร์ ก็สามารถนะครับ ใช้ช่องทางนี้ได้ ด้านข้างเขาจะมีราวจับนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ราวจับก็ทำด้วยสแตนเลสนะครับ ทางเดินลอยฟ้านี้ก็เพิ่งเปิดนะครับ ในช่วง วันสองวันที่ผ่านมานะครับ ก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับท่านที่เดินทาง จากรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ สถานีวงแหวนรามอินทรานะ มายังศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ก็ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนนะครับ มีทางเดินที่สะดวกสบาย แล้วก็มีหลังคาคลุม เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ผู้พิการ ผู้สูงอายุนะครับ ก็สามารถใช้ทางเดินนี้ได้อย่างสะดวกนะ ทางเชื่อมที่สร้างใหม่ก็อยู่ตรง ลิฟต์นะครับ ช่องทางเข้าออกที่1พอดีเลย บริเวณทางเท้านะครับ ริมถนนรามอินทรานะเขาก็ยังมีบันไดทางขึ้นไปด้านบนนะครับ เขาสร้างขึ้นมานะสำหรับท่านที่อยู่บริเวณทางเท้าริมถนนรามอินทรานะครับ ก็ขึ้นจากด้านล่างได้เลยนะ อยู่แถววินมอเตอร์ไซค์ เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้านะครับ เราก็สามารถขึ้นไปได้นะครับ ก็มีเวลาปิดเปิด ตั้งแต่ 10 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกาเนี่ยเดินขึ้นไปได้นะครับ ก็ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไปศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์หรือว่าไปรถไฟฟ้าสายสีชมพูได้ นี่นะครับ เป็นบันไดแบบนี้ ก่อสร้างเพื่อความสะดวกนะครับสำหรับท่านที่เดินทาง เชื่อมต่อระหว่างศูนย์การค้าแฟชั่นไอส์แลนด์กับรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีวงแหวนรามอินทรา ก็เปิดใช้แล้วนะครับ เป็น Skywalk แห่งใหม่เลยนะเพิ่งสร้างเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ